ณสำนักสงฆ์สวนป่าอรัญปิยวงศ์ ตำบลพะวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ในช่วงหน้าฝน ช่วงเดือนสิงหากันยา ก็จะมีแหล่งน้ำ วันนี้น้ำน้อยก็เลยเดินได้ แต่ถ้าหากว่าวันไหนน้ำป่า น้ำเหนือไหลบ่า น้ำป่าไหลหลากลงมาก็ ลงมาใน หุบเขาซอกหินนี้ไม่ได้ มันเป็น ป่าเขาลำเนาไพร ที่ ห่างไกลจากผู้คนในช่วงนี้ก็ได้มีเวลาว่างเว้นจาก ญาติโยม ก็เลยได้มีเวลา เดินมา ปฏิบัติ นำใจให้มีแต่ ความ ร่มเย็นเป็นสุข มาดู หินโบราณ หินเกล็ดพญานาค ซึ่งอยู่ไม่ ใกล้ไม่ไกล จาก ถนนหลัก เข้ามาในป่า ที่สำนักสงฆ์สวนป่าอรัญปิยวงศ์เนี่ย ตำบลพะวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี เลขที่สองทับสองหมู่สาม ตำบลพะวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี เอ ก็จะได้พบ กับแอ่งน้ำลำธาร แอ่ง ใหญ่บ้างกว้างบ้างแคบบ้างตาม ธรรมชาติที่สร้างสรรค์ไว้ หน้า น้ำหลาก ก็สดชื่นน้ำใส ใจเป็นสุข ก็ เป็นลำคลอง ขึ้นไปบนถ้ำ พระนาคีพระนาคา น้ำก็เริ่ม แห้งลง ลดปริมาณลงในช่วงนี้ ช่วงสองสามวันช่วงระยะหลังวันแม่ แห่งชาติมัน ก่อนวันแม่ก่อนเดือนสิงหาก็น้ำเยอะ ไหลท่วมป่าท่วมดง วันนี้ก็เลยได้นำ พาญาติโยมและก็คณะสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ด้วยกัน กับหลวงพ่อทองบ่อนรัญชโย มา เดินดู เดินชม เพื่อให้เกิด เป็นสุข กำไรที่เราได้ก็คือความสุข สงบจิตสงบใจ เห็นน้ำใสๆไหล เวียนบน ไหลไปแล้วก็ไม่ไม่ไหลกลับ ก็คือ ไปไม่กลับก็คือน้ำนี่แหละ ไปอย่างเดียว ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ จากลำธารที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำ เขาไปไม่กลับ เหมือนกันกับ เวลา เวลาก็ไปไม่กลับเหมือนกัน อันเวลาล่วงลับไม่กลับหลัง ยืนเดินนั่ง เกิดดับ เสื่อมสลาย ชีวิตคนก็ ลดน้อยถอยตามไป มีสิ่งใดเป็น ประโยชน์ ให้รีบทำบุญกุศลสร้างทางทางให้เราเดิน ทำให้เราไม่ฮึกไม่เหิม ไม่หลงละเลง ไปกับกิเลสตัณหา อยู่แบบสบายในป่าในเขาก็มีความสุข ไม่ต้องไปดิ้นรน อะไรให้มันทุกข์ จนเกินไป ท่านผู้ชมก็จะเห็น น้ำตกอยู่ ไกลๆในการเดินมันก็ลำบากนิดนึง เออ แต่ถ้าว่าเรา อ่าฝ่าฟันอุปสรรค นิดหนึ่งก็ มันก็จะไปถึง ไป อาจารย์ ลุยเลยไม่ต้องกลัวเปียก <laughs> ลุยเลยไม่ต้องกลัวเปียก เออ อ่า ตอนนี้ก็ หยุดเอาไว้สักสองนาทีก็จะ ปิดกล้องแล้วก็จะ